สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้พบกับ Minecraft PE เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Pillager Outpost นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มอ่าไอพวก Pillager กัน นะครับ โอเค คือใน world ของผมที่ผมเล่น Survival เนี่ย ผมไปเจออ่าฟาร์ม Pillager เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มดิป้อมโจรมา ป้อม Pillager Outpost เนี่ยแหละ ซึ่งผมก็มองว่ามันอาจจะทำฟาร์มได้ผมเลยไปศึกษาใน YouTube มานะครับผม โอเค ผมก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้ไป ลองผิดลองถูก หลายรอบละ วันนี้ก็เลยจะมาทำแบบ เวอร์ชันเต็มให้ดูเลยนะครับผม ซึ่ง ประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะไปทำในโหมด Survival ด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่หายากที่สุดเลยนะตอนนี้ที่ผมกำลังหาอยู่ก็คือ ไอ้เจ้า Trident นะครับผม ซึ่งมัน โอกาส drop แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผม ซึ่งซอมบี้ที่เราจะทำการหาก็คือซอมบี้ที่ถือ Trident อยู่นะครับ ซอมบี้น้ำตัวอื่นไม่ drop นะครับ จำไว้นะครับ โอกาส drop แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมหาได้แค่ สอง อันอยู่นะผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาสร้างในโหมด ครีเอทีฟให้ดูนะครับผม อย่างแรกเลยคือวางกระจก นะครับผม ตามเสาเนี่ยทั้งสี่ต้นเนี่ยวางให้เต็มพื้นที่เลยนะผม โอเค วางไปเลย วางแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อเราวางเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ถ้าในโหมดเอาชีวิตรอดเนาะ ผม เราก็จะไปปรับ อ่า ตรงนี้นะครับผม ปรับโหมดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร difficulty นะผม ให้เป็น อ่า เนี่ย ตัวนี้ผม ให้ monster มันหายไปก่อนนะครับผม พอมันหายไปหมดแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ย ให้เราเนี่ย อ่า เปิดใหม่นะครับผม เปิด เปิดเลย เปิดเป็น normal นะครับผม แล้วก็ออกห่างจากจุดตรงเนี้ยประมาณ ประมาณ สี่สิบ บล็อกนะครับผม ซึ่งตัวนี้คือ เจ็ดสิบเก้า เนาะ ผมก็จะลอยขึ้นไปประมาณ เก้าสิบ นะครับผม เก้าสิบ กว่าๆ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ร้อยกว่าๆนะผม อ่า ประมาณนี้นะผม แล้วก็ลงไปนะผม ไปดูว่ามันจะ drop ไหม โอเค ตอนนี้ก็ drop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Pillager นะผม พอ drop เสร็จแล้วเนี่ย อ่า ให้เราทุบออกนะผม อย่าทุบออกหมดเนาะ ทุบให้เหลือแค่สี่ช่องตรงนี้นะครับ นอกนั้นทุบออกหมดเลย ค่อยๆทุบนะผม ระมัดระวังหน่อยนะจ๊ะ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ พอเราทุบเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีช่องที่มันยืนอยู่ประมาณนี้ผม หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ ในสี่ช่องเนี้ยที่มัน drop เนี่ย เราจะมาดูว่ามันเกิดบนบล็อกไหนนะผม ซึ่งเราจะใช้ อ่า แผนที่นะผม เดี๋ยวก่อนมาก่อน แผนที่ตัวนี้เลย เขาเรียกอะไร Empire Locator Map นะผม ตัวนี้ แล้วก็กด Check Map แล้วก็ดูนะผม อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ให้ดูตัวลูกศรเนี่ย ให้มันชี้ไปทางซ้ายล่างเนาะ ซึ่งมันชี้ไปทางทิศนี้นะผม ตัวเราเนี่ยหันหน้าไปทางนี้ ส่วนลูกศรเนี่ยชี้ไปทางนี้นะผม ซึ่งจุดที่มันน่าจะ drop เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอาบล็อกกันไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเจาะตรงนี้นะผม แบบนี้เลย แล้วก็เจาะแบบนี้ลงไป ทุบแบบนี้ ทุบตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่า ก็ต่อตัวนี้ลงมา ซึ่งตัวที่มัน drop ก็คือตัวนี้เนาะ เราก็จะกันตัวนี้ไว้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ กันไว้ก่อน โอเค แล้วก็เราจะกันชั้นนี้ไว้นะผม แบบนี้เลย อ่า แบบนี้ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปวางน้ำตรงนั้น เอ้ย ตรงนี้ไม่ใช่ดิ ตรงนี้ให้ขยับออกมาหนึ่งบล็อกนะครับผม แบบนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้ผิดไปเนาะ เอาใหม่ โอเค แบบนี้ แล้วเราก็วางน้ำตรงนู้นนะครับ อุ้ย วางน้ำตรงนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็กันไว้ก่อน กันไว้แบบนี้ อ่า เราใช้ก็คือน้ำนะครับผม น้ำหนึ่งถัง เดี๋ยวก่อนผมขอหาก่อนวาง แล้วก็สวิตช์นะครับผม ปุ่มแบบนี้หนึ่งอัน ให้เอาสวิตช์เนี่ยวางไว้ตรง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เทน้ำลงตรงนี้ ให้มันไหลมาแบบนี้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ดิ อืม ตรงนี้เนาะ แล้วก็ปุ๊บตรงนี้วางแบบนี้ แบบนี้นะผม แล้วก็เทน้ำใหม่ โอเค ใครไม่เข้าใจก็ย้อนคลิปไปดูใหม่นะครับผม อ่า เสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ต่อต่อแบบนี้แบบนี้นะผม อันนี้ทุบออก มันจะเป็นช่องแบบนี้เห็นยัง ทะลุขึ้นไปแบบเนี้ยอ่า แล้วก็ใช้เป็นลูกสูบนะผม ลูกสูบแล้วก็ redstone repeater แล้วก็ redstone torch แล้วก็ใช้เป็น อ่า lever นะผม แล้วก็ redstone ธรรมดานะครับวางแบบนี้เฮ้ย ตรงนี้อย่าเพิ่งดิเดี๋ยวก่อนแล้วก็วาง ลูกสูบแบบนี้นะครับ ก้อนหิน แบบนี้ โอเคแล้วก็วางแบบนี้ redstone torch ด้านล่างนะผมแล้วก็ redstone repeater ให้หันหน้าไปทางนู้นนะครับผมแบบนี้เลย แล้วก็ lever ไว้ตรงนี้ redstone เห็นยังโอเคเราทุบออกก่อน สิ่งสำคัญเลยก็คือ อ่า trident นะผมซึ่งเป็นตัวที่หายากที่สุดนะผมสำหรับ สำหรับผมเลยก็แล้วกันเพราะว่าเล่น Minecraft มาไม่เคยหาอะไรยากเท่านี้มาก่อนนะผมซึ่งมันทำฟาร์ม ไม่ได้อีก หรือว่ามันทำได้ผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้ อ่าแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ ก็วางใหม่ๆเนาะ ยังจะได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะผมสับสวิตช์ลง โอเคเสร็จแล้วเราก็ลงไปด้านล่างนะผม มองหาจุดตรงนี้นะผมจุดตรงนี้ให้เราวางบล็อกลงมาแบบนี้เลย แล้วก็ทำเป็น ระบบ hopper นะครับผม นี่ผมจะทำให้ดูนะครับ ใช้เป็น hopper แล้วก็ กล่องนะครับผม กล่องเก็บสมบัติเนอะ <laughs> แบบนี้เลยแล้วก็ อ่า นี้ แล้วเราก็ใช้เออเดี๋ยวนะ ทุบตรงนี้ออก เราจะใช้เป็น รางรถไฟแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร Minecraft with Hopper นะผม วางรางรถไฟลงไปก่อนแล้วก็วาง ครับ with Hopper ตามลงไปเสร็จแล้วเนี่ยให้เราวาง slab กันเอาไว้กันมันตกนะครับผม แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วใครจะต่อเพิ่มก็ได้นะผมแต่ว่าผมพอแค่นี้ก่อนนะครับผมแค่ สร้างให้ดูไปก่อนนะครับ ก็คือ ตรงนี้เราเสร็จแล้วนะครับให้เราวางกระจกนะผม กระจกแล้วก็หาใบไม้มานะผม ใบไม้เนี่ยมันจะช่วยให้แบบ ไอ้เจ้าวิลเลจเจอร์เนี่ยมันไม่เกิดนอกจุดตรงนี้นะผมให้มันเกิดแต่ข้างในนี้นะครับ วางแบบนี้นะผมหนึ่งสอง อ่า หนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วก็ อ่า แล้วก็เอาใบไม้วางไว้ด้านบนนะผม วางไว้ก่อน อ่า พอเราวางเสร็จแล้วเนี่ย เราก็คลุมนะผม ทั้งหมดนี่เลยนะผม ผมจะทำการวางก่อนนะครับ โอเค โอเค พอเราวางเสร็จแล้วเนี่ย เห็นยัง เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้เราจะไม่ยัง ยังจะไม่ไปยุ่งนะผม เราก็มาดูพิกัดก่อนว่า เราจะอยู่ดูแกน แกน แกน y นะครับผม เราจะดูแกน y ที่ แปดสิบนะผม ซึ่ง อ่า หลักการ spawn monster นะผม ก็คือมันจะ spawn ในระยะ สี่สิบห้า บล็อกจากนับจากตัวเรานะผม ซึ่งผมจะสร้างขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ หนึ่งร้อยสิบ สร้างสูงขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ โดยใช้ อ่า ไอตัวต่อนี้นะครับผม เขาเรียกว่า scaffolding นะผม โอเค หาจุดศูนย์กลาง กลางอยู่ตรงนี้ วางมาเลย นับไปนะผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า โอเค แล้วก็ต่อขึ้นไปอีก เราทำเครื่องหมายไว้ตรงนี้ก่อน จะได้ไม่งงนะครับ คืออย่าทำสูงเกินนะครับ เนื่องจากว่า Minecraft พี อี เนี่ย มันไม่เหมือน Minecraft เวอร์ชันอื่นนะครับผม ไม่เหมือน Bedrock แล้วก็ Java Edition นะครับผม ซึ่งพอเราออกจากห่างจากระยะเนี่ย มันจะทำให้ monster เนี่ย spawn หายไปนะผม ซึ่งฟาร์มเนี่ย ถ้าสูงเกินไปมันก็จะไม่ได้ผลนะครับ แนะนำให้สูงประมาณ สี่สิบ บล็อกนะผม เนี่ย แค่นี้ผม แค่นี้ผมก็พอละ เนี่ย หน่อยให้ โอเค ประมาณนี้ สูงอยู่ สูงอยู่ อ่ะ ประมาณนี้พอละ โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะวางเป็นกระจกครับ เราจะเริ่มวางฐานแล้วนะครับ นี่คือฐานนะ ทำเป็นรูปบวกก่อนนะครับ มันจะง่ายมากเลยถ้าทำรูปบวกเนี่ย เสร็จแล้วให้สูงขึ้นไป ห้า บล็อกนะผม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกพอ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ให้วางแบบนี้ออกมา อ่า เดี๋ยวก่อน ผมขอปรับเวลาก่อน ทุบตรงนี้ออก วางเป็นลูกสูบนะครับ นี่ แบบเดิมนะครับ แบบเดิมแบบด้านล่างเลย ทุบตรงกลางออก เอา โอเค ผมยังไม่ได้ปล่อยไทเดนนะผม ผมขอยิงไทเดนก่อนนะ เออ ไทเดนจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ปาลงไป โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางวงจรเหมือนเดิมเลยนะผม Redstone Repeater วางตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ โอเค ทำงานได้ผลนะครับ แล้วก็ใส่เป็น lever ไว้ตรงนี้ เอาไว้สับสวิตช์เนาะ โอเค พอเราสูงขึ้นไปแล้วนะครับผม ผมจะทำเป็นแบบนี้นะผม ทำตามเลยก็ได้ผม เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูมุมก่อน แบบนี้ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวก่อนดิ ไม่ใช่ดิ เอ้ย ใช่แล้วครับ แล้วก็ออกมาแบบนี้ สอง สาม ผมขอดูก่อน อ่า โอเค ได้ละ ให้มันเป็นตารางแบบนี้ผม ให้มันมีช่องเดียวอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นตารางอยู่ตรงนี้นะผม เนี่ย เห็นยัง โอเค แล้วก็วางตรงนี้ปิดไว้ เสร็จแล้วก็ดูก่อน ทุบตรงนี้ออก โอเค แล้วก็ อ่า ได้ละ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม เอาปุ่มตัวเนี้ย button นะผม ปิดไว้ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็วางน้ำนะผม วางน้ำไปมุมนี้ อ่า แล้วก็สร้างขึ้นไปประมาณ สี่บล็อกเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สามบล็อกพอ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค วางให้ทั่วเลย ทุบออก อ่า พอเราวางอย่างนี้เสร็จนะผม ให้เราต่อออกมาจากนี่อีกสองบล็อก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับผม แล้วก็ต่อไปเลยครับผม แบบนี้ แบบนี้ อ่า แล้วก็ต่อมาสองบล็อก อ่า และอีกสองบล็อกนะครับผม ทุกมุมเลยนะผม สองบล็อก สองบล็อก โอเค พอเราเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราวางบล็อกไว้แบบนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แบบนี้ อันนึงนะผม อันนึงก่อน ไว้ที่มุมนี้ แล้วผมจะใช้เป็นประตูเล็กๆแบบนี้นะผม ชื่อว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> นะผม แล้วก็วางไป วางแบบนี้ให้รอบเลยนะผม โอเค อ่า พอวางเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะทุบตรงนี้ออกแบบนี้ผม แล้วก็ผมจะไล่เปิดประตูทั้งหมดนะครับผม แบบนี้เลย เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะวางตรงนี้นะผม ให้ทำเป็นสามขั้นแบบนี้ก่อนนะครับ กันไว้ก่อน แล้วก็วางตรงนี้ลงไปอีกทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะผม อย่างแรกเลยให้เราวางตรงนี้ก่อนนะครับผม แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ทุบตรงนั้นออก โอเค แล้วก็วางตรงนี้ไว้เลย วางให้มันปิดให้หมดนะครับผม แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดนะครับผม เอ๊ะ ก่อนจะเปิดเนี่ยให้เราทุบตรงกลางออกนะครับผม แบบนี้ อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาลาวามา คือไอ้จุดตรงเนี้ยก็คือผมจะฆ่าไอ้ตัวใหญ่ๆนะผม ที่เรียกว่าวัวนะผม ซึ่งมัน มัน drop ของไม่ค่อยจะดีนะผม ซึ่งมันก็จะเกะกะไอ้กล่องเก็บของเราเสียเปล่าๆนะผม ฆ่าทิ้งไปเถอะนะครับผม ไม่ต้องเอาแล้ว คาบเองก็ได้นะผม ไอ้ตัวแอนมานะผม แบบนี้เลย คือไอ้ตัวใหญ่มันจะลงไปช่องเล็กไม่ได้ผม มันจะตันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้มันติดลาวาตายนะผม เอ้ย อะไรเนี่ย ไม่ใช่ดิ แบบนี้ อ่า โอเค แล้วก็เอาน้ำเนี่ยวางไปอีกที่ วางทั้งสี่มุมเลยนะครับผม แบบนี้ อุ้ย วางตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้ ตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็วาง เอา หลอนเนี่ย ไอโฟนหลอน โอเค ชั้นบนเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาทำวงจร เอ้ย ไม่ใช่วงจรดิ ระบบจัดเก็บไอเทมนะผม ทุบตัวนี้ออกสามอันเนาะ แล้วก็ทำเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมเลยนะผม เหมือนชั้นล่างเลย ใช้กล่องหนึ่งอัน แล้วก็ hopper หนึ่ง รางรถไฟหนึ่ง ครับ วาง วาง อ่า กล่องก่อน แล้วก็วาง hopper เข้าไป แล้วก็ต่อขึ้นมา วางรางรถไฟ เสร็จแล้วก็วางรถไฟนะผม อ่า ไอ้ตรงนี้เราก็จะใช้ slab ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ อืม โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม ระบบจัดเก็บไอเทมนะผม จะขยายเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าผมพอแค่นี้ก่อนเนาะ ขี้เกียจทำ เนื่องจากว่าผมจะไปทำในโหมดเอาชีวิตรอดนะผม อ่า ดูสวยงาม เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาใบไม้มาปิดไว้นะผม เนื่องจากว่าถ้าไม่ปิดเนี่ย ไอ้วิลเลจ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ pillager เนี่ยมันจะเกิดไปมั่วตัวมากเลยนะผม อ่า แค่นี้นะผม ง่ายเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการวาง อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> วิลเลจเจอร์ เออ ลืมไว้ โอ้โห เดี๋ยวผม ให้เราวางแบบนี้ก่อนนะผม แล้วก็วาง slab นะผม ซึ่งผมคิดวิธีขึ้นมาเองเลยนะครับ อันนี้ อ่า แล้วก็วางกระจกไว้นะผม จกไว้ทุกมุม อุ้ย มันหลอนเนี่ย โอ้โห ทุกมุมแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดไว้ช่องหนึ่งนะผม แบบนี้ แล้วก็เปิดไว้ช่องหนึ่ง แบบนี้ แบบนี้ นี้ แล้วก็วางเตียงลงไปนะครับผม เพื่อให้ อ่า เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทุบออก ทุบเตียงออก โอเค เอ๊ะ มันถูกป่ะวะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ดิ ก่อนนะ เตียงมันต้องอยู่ในระดับนี้นะครับผม อ่า แบบนี้ เตียงมันต้องอยู่ในระดับนี้ แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งซะ ทิ้งซะ โอเค แล้วก็ด้านบนเนี่ย ให้วาง อ่า ใบไม้ปิดไว้อีกทีนะครับผม อ่า ผมแนะนำเนาะ สำหรับใครที่เล่นเอาชีวิตรอดเนี่ย ให้สร้างประตู Nether ไว้ตรงนี้นะผม แล้วก็ลากมันมาใส่ตรงนี้ จะง่ายที่สุดนะผม อย่าทำแบบต่อบันไดขึ้นมานะผม ยุ่งยากมากเลย ผมบอกเลย อ่ะผมหาไข่ villager ก่อน อ่าอันนี้เนาะ ก็วางลงไป เรียบร้อย ใช้ใบไม้ปิดอีกทีนะผม เห็นยังมันจะเข้าไปนอนแบบนั้นนะผม พอมาตื่นมันก็จะมายืนตรง slab นี่เหมือนเดิมนะผม อ่า เสร็จแล้วผมก็จะเปิดวงจรนะผม เปิดละโอเค ต่อไปก็เหลือ ด้านล่างนะผม ด้านล่างเนี่ยเราจะมาเคลียร์ตรงนี้นะครับผมซึ่งอ่าเดี๋ยวก่อนนะผมขอดูมุมก่อน ตรงนี้เราจะไม่ทุบออกนะผมเราจะทุบออกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ ทุบ ด้านล่างออกนี้เลย อย่างนี้เลย ไม่จำเป็นต้องทุบดิเพราะมันเล็กไปจะให้มันยืนได้นะผม เราก็ทุบกระจกตรงนี้ออกปั๊บ ตกลงไปก่อนเออ แล้วก็ ปิดไว้ตรงนี้นะครับผม ปิดตรงที่มันยืนไว้ตรงนี้นะผม โอเค เสร็จแล้วผมก็จะไปเปิดระบบแล้วนะครับผม รอติดตามชมกันเลย ขึ้นไปเปิดระบบก่อน เปลี่ยนเป็นโหมดกลางวันก่อนเถอะ อ่า เปิดระบบ มันจะอุ๊ย อะไรครับนี่ เปิดระบบนะครับผมนี่ มันจะ ทำการฆ่าพวกนี้ผม สิ่งที่จะทำให้เราสามารถปั๊มได้นะผมก็คือเราจะติดสถานะ Bad Omen นะผมซึ่งมันจะ เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราฆ่าไอ้ Pillager ที่มันเป็นธงธงอยู่ตรงหัวนะครับผมธงตรงเนี้ยอยู่บนหัวนะครับผม ซึ่งผมก็จะมา เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เอ เอฟ เค ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม รอไปก่อน โอเคนะครับพอเรา เอ เอฟ เค ไปได้สักพักเนี่ย อ่าเราก็จะติดสถานะ Omen ก็คือไอตัวที่ตัวที่ถือธงเนี่ยจะถูกฆ่าจากอ่า ตัวที่เราทำไว้ด้านล่างผมเห็นยัง พอเนี่ยมันจะก็จะเกิดด้านบนเนี่ยผมคือมันจะเกิดใกล้เคียงกับตัวที่มา เกิดใกล้เคียงกับอ่า เอ็น พี ซี นะผม เพราะว่า เพราะว่าเราอยู่ใกล้ เอ็น พี ซี ในระยะ สี่สิบห้า บล็อกผมจะทำให้ สถานะ Bad Omen เนี่ยทำงานนะผม แล้วก็จะปล่อยให้เครื่องจักรของเราฆ่าไปทีละตัวนะผมมาดูกันเลยว่ามันทำงานยังไงนะผม อ่า ตอนนี้หลอดใกล้จะเต็มละ ติดสถานะ Bad Omen เรียบร้อยเห็นหรือยัง drop มาแล้วผม อ้าวลืมทุบกระจกออกขอทุบออกก่อนนะครับ มันก็จะโดนฆ่าแบบนี้นะผม แล้วก็ drop item ให้เราแบบนี้เลยนะผม โดยไอเทมหลักที่เราจะได้นั่นก็คือ Emerald นะผม แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะผม แนะนำให้เรา เอ เอฟ เค ไว้ใกล้ๆแถวๆนี้นะผม ว่าไอ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะ drop หาเราตลอดนะครับผม อ่า มาดูอีก gate หนึ่งนะผม ว้าว เห็นยัง เห็นยัง โอ้โห ไอตัวใหญ่ก็จะโดนลาวาฆ่านะผม ไอตัวเล็กก็จะโดน อ่า trident ปักตายนะผม แบบนี้เลย ซึ่งระยะที่เราจะ เอ เอฟ เค ก็จะอยู่ประมาณนี้นะผม แล้วแต่เลยนะผม ในระหว่างนี้นะผม อย่าทำสูงเกินนะผม ถ้าสูงเกินเนี่ย จะทำให้ อ่า ไอตัว villager ด้านล่างเนี่ยมันจะไม่ drop นะผม เพราะว่าเวอร์ชัน อ่า พี อี เนี่ยกับ Bedrock หรือว่า Java เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผม เนื่องจากว่าระบบการเกิดของ monster เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผม เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรให้มันไกลจากตัวเรานะผม ผลผลิตของเราก็สุดยอดเลยนะผม ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นปัญหานะผม อ๋อผมลืมไป ให้เราเนี่ยเปิดประตูตรงนี้นะผม แบบนี้เลย และไอ้ตัวนี้มันก็จะตกลงนะผม โอ้ดู เอ พี ดิ ไหลมาเทมา สุดยอดเลย อ่ะ มาดูอีกชุดหนึ่งนะครับผม เอ่อ รอเกตเต็มก่อนนะครับ อ่า เห็นยังแค่นี้นะครับผม นี่ สร้างง่ายๆนะผม สร้างง่ายๆนะผม เพียงแค่เรามี Trident นะผม Trident แล้วก็มี เอ็น พี ซี นะผม เราก็สามารถสร้างฟาร์มนี้ได้แล้วนะครับผม มันไม่ยากนะผม ถ้าเรามี Trident นะผม ซึ่ง Trident เนี่ยเป็นอะไรที่ผมบอกตรงๆเลยว่า หายากสุดๆอ่ะ อ่า เราก็ได้ buff Hero of the Villager มาแล้วนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะผม อ่า ใน อี พี หน้าผมก็จะมารีวิวนะผม ฟาร์มตัวนี้ในโหมดเอาชีวิตรอดอีกทีนะผม ซึ่งโหมดไอเอาชีวิตรอดเนี่ยผมก็จะทำเป็นระบบเก็บไอเทมเรียบร้อยเลยนะผม ส่วนใน อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ บาย